เรารู้สึกแบบ มันแย่จริงๆอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เราไม่ควรหมิ่นเงินน้อยครับ
สุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อธิบายตัวเองแบบ ในสมัยก่อนให้ฟังหน่อย
ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าหุ่นไม่ดีเลยค่ะ ถ้าเกิดถ่ายรูปทีอย่างเงี้ยเราจะแบบเอาตัวไปอยู่ข้างหลังเพื่อนแล้วยื่นมาแต่หน้าอย่างเงี้ยค่ะถึงจุดหนึ่งอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากแต่งตัวให้มันแบบดูดีอ่ะเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปที่เขาใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ทำอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับผมอยู่บริษัทสายการบินแห่งหนึ่งครับผมเวลาเราไปทำงานในแต่ละไฟล์เราก็จะเลือกว่าถ้าไปเที่ยวนี้แล้วมันเงินมันน้อยอ่ะมันไม่คุ้มค่าในการแต่งตัวขับรถไม่ไปดีกว่าก็โทรลาป่วย
ถ้าดูจากภายนอกแล้วนะคะ เราเป็น working woman เราอยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ไว ไม่มีใครทราบนะคะว่าเราป่วยเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทเราอยู่เส้นบางๆ ระหว่างคนปกติกับคนพิการ เราก็กังวลค่ะ กังวลว่าเราจะให้ใครมาดูแลเรา คุณพ่อคุณแม่ คือตอนนี้ก็ไม่อยากให้ท่านแวะเวียนเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
เที่ยวสุดท้ายที่บินนะครับผู้โดยสารมีแค่8คนจากที่เราเคยได้เงินมาตลอดนะครับ กับรายได้เราหายไปหมดเลยถ้าเกิดไม่ได้กลับไปบินอีกแล้วสิ่งที่ทำที่ผ่านมาทั้งหมดก็คงรู้สึกผิด
ถ้าเกิดวันนี้ได้คอมาเลย เฮ้ยพรุ่งนี้มีไฟ
ไปเลยครับท่านพรุ่งนี้โทรมาให้ผมไปบินผมก็ไปครับเรารู้สึกดีใจมากนะเรารู้สึกว่า เฮ้ยเรายังได้ทำงานอยู่เราเห็นค่าของมันมากขึ้น
อยากขอบคุณตัวเองที่หันกลับมาใส่ใจสุขภาพรู้สึกเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันนะคะลูกจะมาพูดหลังจากที่เราเริ่มลดได้แล้วว่าแม่สุดยอดสวยขึ้นดีขึ้นเราจะรู้สึกดีใจมาก
การประสบความสำเร็จกับเราตอนนี้มันไม่ได้มีความหมายกับเราแล้วค่ะ สิ่งที่มีความหมายกับเรามากที่สุดก็คือสุขภาพของเราที่เราจะอยู่กับคนที่เรารักไปได้นานๆค่ะ
โอ้ยถ้าได้กลับไปบินนะครับเราก็ต้องทุ่มเทผมเต็มที่แน่นอน
จ๊เอ๋ก็ตั้งใจว่าจะ balance ชีวิตให้ดีทั้งด้านสุขภาพ การงาน แล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยค่ะ
ถ้าเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ